สวัสดีค่ะ เรามาเรียนภาษาอังกฤษจากเพลงกันนะคะ หลักการก็คือ เราไม่จำเป็นจะต้องจำเนื้อเพลงทั้งหมดก็ได้ เราจำแค่บางส่วนบางท่อนของเนื้อเพลงก็สามารถเรียนรู้คำศัพท์สำนวนภาษาอังกฤษที่น่าสนใจได้แล้วค่ะ เรามาดูเนื้อเพลงที่เลือกกันนะคะ เพลงที่ถูกเลือกวันนี้ก็คือเพลง Listen จาก Beyonce นะคะ มีเนื้อหาที่น่าสนใจแล้วก็มีสำนวนที่น่าสนใจมากๆเลย เนื้อเพลงที่ว่าก็คือ Listen, I am alone at a crossroads. I'm not at home in my own home นะคะ ก็เป็นเนื้อเพลงจากเพลง Listen ของ Beyonce นั่นเอง ความหมายก็คือฟังนะ คือฉันอะตัวคนเดียว อยู่บนทางแยก อารมณ์ประมาณว่าคือมันเป็นทางแยกสำคัญของชีวิตอะที่เขาจะต้องตัดสินใจอะนะคะอะอยู่ที่บ้านตัวเองก็เหมือนไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายที่แท้จริงของสำนวนนี้กันค่ะ สำนวน at a crossroads ความหมายจาก Cambridge Dictionary ก็คือ to be at a stage in your life when you have to make a very important decision ซึ่งความหมายก็คือ เราอยู่ในจุดหนึ่งของชีวิตที่เราจะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ เขาเลยเปรียบเทียบจุดนั้นกับทางแยกบนถนน เพราะว่าในทางแยกถนนเนี่ยมันจะมีทางให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือตรงไป เขาเลยเปรียบเทียบทางแยกนั้นอะกับชีวิตเราว่าเราจะเลือกเดินทางไหนดี ทีนี้อย่างที่บอกก็คือ crossroads เนี่ยมันคือทางแยกบนถนนใช่ไหมคะ มันเกิดจากการที่ถนนหลาย ๆ เส้นอะมันมาตัดกัน ตรงจุดที่มันตัดกันอะเรียกว่าทางแยกหรือ crossroads นั่นเอง ดังนั้นคำว่า crossroad มันเลยต้องเติม s นะนะคะ แต่การที่มันเติม s ไม่ได้หมายความว่าคำนี้มันจะเป็นพหูพจน์นะ คือมันเป็นคำที่เป็นเอกพจน์ ดังนั้นในสำนวนนี้เขาก็เลยใช้ a article เนี่ยนำหน้า ก็คือมันมีแค่จุดเดียวทางแยกเดียว แต่ถนนมันแค่หลายเส้นเท่านั้นแหละ เอาละค่ะ พอเรารู้ความหมายของสำนวนนี้แล้ว เราก็ต้องมาลองฝึกแต่งประโยคจากสำนวนนี้กันนะคะ ยกตัวอย่างให้ดูกันค่ะ After graduation, I'm at a crossroads. I need to choose whether I will pursue my career or get married and have a beautiful family. ซึ่งก็หมายความว่า คือหลังจากเรียนจบอะเราก็อยู่ในทางแยกของชีวิตที่เราต้องเลือกเนาะว่าเราจะแบบเออไปทำงานไต่เต้าในอาชีพของเราดี หรือว่าจะแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวดี ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพจ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ